ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายออมทรัพย์ น้องชมพู่นะครับ ก็ วันนี้ กล้วยก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากล้วยมาให้พ่อใหญ่กินนะครับ กล้วยที่เรา บ่มไว้เมื่อวันก่อนนะครับ วันนี้ก็เริ่มสุกแล้วเป็นส่วนหนึ่งนะครับก็ จะเอามาให้พ่อใหญ่ได้กินนะครับ เดี๋ยวเราไปเอากล้วยก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับ นี่คือส่วนที่สุกนะครับ โอ้โห กำลังเหลืองหำๆนิดนึงนะครับ แต่ก็เราก็จะเอามาให้พ่อใหญ่นะครับเพราะว่า กินของหวานบ้างครับวันวันหนึ่งก็ต้อง กินอาหารเสริมเป็นของหวานนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เงียบมากเลยนะครับผม เป็นวันที่เงียบสุดๆ ไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีใครซื้อ กล้วยให้ช้างกินเลยครับวันนี้ วันนี้ก็เลยเอาเข้าที่ทำที่พักเลยครับ ก็ นี่ครับ พ่อใหญ่ของเรา ดูลักษณะครับใหญ่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นสับปะรดนะครับที่เราลงเมื่อเช้า ก็วันนี้ก็ได้กินแล้วครับ กินยามคืนนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็ได้ใส่รถคันนี้ไปให้น้องชมพู่แล้วครับผม ไว้น้องชมพู่กินด้วยนะครับ นั่นครับนั่นก็จะเป็นกล้วยที่ยังไม่สุกนะครับ นี่ครับ มุมไว้ก่อนครับ เยอะเลยครับ เดี๋ยววันหลังเอาน้องชมพู่มากินด้วยนะครับ พ่อใหญ่กินอย่างเป็น ชิวๆเลยนะครับ อร่อยไหมครับพ่อใหญ่ นี่ครับ หลายหวีเลยครับ ประมาณสิบห้าหวีนะครับ ก็ ให้พ่อใหญ่กินนะครับ เพื่อบำรุงร่างกายนะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ครับ นี่ครับ เคยมีคนมาขอซื้อหลายคนแล้วนะครับ มาถามซื้อนะครับ แต่เราก็ ตอนนี้เราก็ยังปฏิเสธเขาอยู่นะครับ เพราะว่า เรายังดูแลเขาไหวนะครับ ครับ วันนี้ก็มีโทรมานะครับ ล่าสุด โทรมาถามนะครับ ว่าขายจริงไหม เพราะก่อนหน้านี้ผมเคย โพสต์ลงขายนะครับ เพราะว่าที่โพสต์ลงนี่ก็คือว่า ปีนี้ เป็นปีที่แย่นะครับ แย่มากๆครับ ปีที่ผ่านมา ก็จะใกล้ถึงเวลาที่เราต้อง ไปชำระหนี้นะครับ เพราะว่า ช้างเชือกนี้เรากู้มานะครับ เรากู้เงินซื้อมานะครับ เพราะว่า มันเป็นความผูกพันนะครับ เราทิ้งเขาไม่ได้เหมือนกันครับ กลัวเขาจะไปอยู่ในที่ที่ ลำบากกว่าอยู่กับเรานะครับ เขาเป็นช้างอ่อนโยนนะครับ ไม่วู่วามใส่คน คือถ้ามีของกินของอะไรก็คือเข้าใกล้ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เขาเป็นช้างที่ชอบกินมากนะครับ ช้างเชือกนี้ ก็ถ้า ใครมีของกินของอะไรก็ เอาเข้ามาให้ได้นะครับ นี่ครับ เขามีลักษณะใหญ่โตนะครับ พ่อใหญ่ของเรา ตอนนี้ก็รอคำตอบจาก ทางวัดนะครับ ทางวัดทางแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ท่านได้มาติดต่อไว้นะครับ ว่าอยากได้พ่อใหญ่ออมทรัพย์ไปอยู่ด้วยนะครับ ซึ่ง ให้ไปอยู่จะให้เงินเดือนนะครับ ก็อยากให้ ไปก่อนที่เราจะ ถึงเดือนมีนานะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ ค่าใช้จ่ายก็ ไม่พอนะครับสำหรับช้างเชือกหนึ่ง เพราะว่า เขากินเยอะนะครับ วันหนึ่งวันหนึ่ง เพราะว่าพ่อใหญ่เราเอาไปผูก ไกลไม่ได้นะครับ เป็นช้างตัวผู้ต้องผูกติดติดบ้านหน่อยนะครับ แต่นานๆเอาไปทีก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องแต่ต้องระวังครับผม โซ่ใหญ่ๆนะครับ ก็ ถ้าได้ไปที่อยู่ที่วัดก็คงจะดีนะครับ เพราะว่า อยากจะเอาน้องชมพู่ไปด้วยนะครับ ไปเป็นเพื่อนพ่อใหญ่นะครับ ก็มีติดต่อมาครับ ผมก็รอคำตอบอยู่นะครับ เพราะว่า ก็ให้ไปอยู่เฉยๆครับ ไม่ต้องทำงานนะครับ ก็รอให้ท่านติดต่อมานะครับ ถ้าได้ไปอยู่ก็คงจะ ดีมากครับ เป็นที่น่าพอใจเลยครับ เพราะว่า ท่านให้เงินเดือนนะครับ แต่ให้ยังไงไม่รู้ครับ แต่ให้แต่ได้นะครับ เพราะว่า เราอยู่ที่นี่เราไม่มีรายได้อะไรเลยครับ แม้แต่วันหนึ่งเราไม่มีรายได้เลยนะครับ ก็ มันก็มีภาระหลายอย่างด้วยครับ ทั้งหนี้สินช้างครับ หลายอย่างปัจจัย ค่าใช้จ่ายครอบครัวก็เยอะครับ นี่ครับ ผมคิดนะครับ ถ้าบางคนก็คงจะตัดสินใจที่จะขายเขาไปแล้ว แต่ว่า ผมยังไม่ ตัดสินใจนะครับ เพราะว่า ผมรักเขามากครับ ช้างเชือกนี้ เขาเป็นช้างเชือกแรกที่ผมซื้อด้วย ปัจจัยของผมเองนะครับ ซึ่งผมไปกู้เองนะครับ กู้และซื้อมาเองนะครับ ก็ เป็นความผูกพันนะครับ คิดว่า ทุกคนก็คงคิดเช่นนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า อะไรที่เราได้มาด้วย มือ แบบ น้ำพักน้ำแรงของเราเราก็จะ ภูมิใจครับอยากเก็บไว้ไม่อยาก ให้เขาไปอยู่กับคนอื่นนะครับ คิดว่าอย่างนั้นครับ เอาพ่อใหญ่กินเร็วๆ อืม ดูนะครับ มีหลายคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับว่า ทำไมไม่เอาช้างกลับบ้าน ไปรอเข้าร่วมโครงการเอา มันก็มีหลายๆอย่างครับเราก็ไม่มีพร้อมเหมือนเขานะครับ ทั้ง ไหนจะค่ารถ ไหนจะ ค่าใช้จ่ายครอบครัวคือ มันมีหลายอย่างครับที่ ใจก็อยากกลับนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเรายังกลับไม่ได้นะครับ เพราะเรายังมีความหวังนะครับเผื่อว่าอะไรจะดีขึ้นนะครับ เราก็ต้องใช้ความอดทนไว้ก่อนนะครับ อร่อยไหมครับอืมพ่อใหญ่นะครับกินหมดแล้วนะครับ คำสุดท้ายแล้ว นี่ครับ พ่อใหญ่ เลี้ยงง่ายนะครับพ่อใหญ่ของเรา ต้องมาสัมผัสตัวจริงนะครับถึงจะรู้ว่าเขาเลี้ยงง่ายครับ ไม่ดุนะครับ เข้าได้นะครับผม ถ่ายรูปข้างๆได้แบบสบายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ พ่อใหญ่กินกล้วยหมดแล้วนะครับมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับวันนี้ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องของเรานะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่ครับ ก็สวัสดีครับ